วันนี้เป็นการประชุมร่วมกับกรมการข้าวซึ่งมีท่านอธิบดี รองอธิบดีและผู้อำนวยการเมล็ดพันธุ์เนี่ย มาวางแผนในการที่เราจะต้อง ไปจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับพี่น้องที่กระทบจาก ฝนแล้งฝนทิ้งช่วงและก็น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วจำนวน6ล้านกว่าไร่ ดังนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งคือต้องมีเมล็ดพันธุ์ให้พร้อม และต้องส่งให้ถึงมือเกษตรกร เราก็ได้เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้ในขณะนี้ ตามที่เกษตรกร ประมาณ 500,000 รายต้องการเนี่ย 34,000 ตัน นะครับที่เป็นเมล็ดพันธุ์ ซึ่งในเขตที่ประสบภัยทั้งหมดเนี่ยมันก็34จังหวัด เราก็ขอเชิญอธิบดีรองอธิบดีแล้วก็มาดูกันว่า ไม่ให้เกิด ภาวะแทรกซ้อนและก็ไม่ไปกระทบกับ มาตรการของ ไวรัสโรคโควิดก็เราจะส่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยให้ถึงมือชาวนาถึงบ้าน ถึงเกษตรกรเนี่ย 3-4 แสนรายเนี่ย โดยไม่ต้องมารวมตัวหรือไปยืนแจกเหมือนเดิมๆก่อนๆตอนนี้ก็ ถึงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็ขอให้ช่วยทางกรมเนี่ยส่งให้ถึงมือ และทุกคนจะได้อุ่นใจ ว่าเขาได้รับเมล็ดพันธุ์ทันในการฤดูปลูกใน ปีที่จะถึงหรือหน้าฝนที่จะถึงนี้ ซึ่งทุกคนก็ถามว่าเมล็ดพันธุ์มีไหมพอไหม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านห่วงใยเรื่องนี้มาก ทุกครั้งท่านก็จะถามผมว่าเรื่องเมล็ดพันธุ์เป็นอย่างไรผมก็รายงานว่ามีพอ นะครับที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ามีฝนทิ้งช่วงอีกเนี่ย ก็การทำนาหรือผลิตเมล็ดพันธุ์ก็จะลำบาก ดังนั้น เมื่อการแจกเมล็ดพันธุ์เป็นไปตามเป้าหมายภายในเดือนเมษาเนี่ยเราคงจะจำหน่ายจ่ายแจกไปถึงมือชาวนาอย่างครบถ้วน ผมได้กำชับให้กรมข้าวส่งให้ถึงมือชาวนาให้ภายในเดือนเมษา ก็แล้วแต่ว่าจะเริ่มวันไหนจังหวัดไหนบ้าง หลังจากที่แจกข้าวมอบข้าวเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวนาแล้วก็มาวางแผนว่าปีหน้าฤดูนา ปีที่จะถึงเนี่ยปี 63-64 เนี่ย วางแผนผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้จำนวนเท่าใด เพื่อจะแจกจ่ายหรือให้พี่น้องเกษตรกร ได้มีเมล็ดพันธุ์ ทางกรมการข้าวกับอธิบดีรองอธิบดีเขาก็ปรึกษากันว่าปีหน้าที่จะถึงเนี่ยจะผลิต ขั้นต่ำเนี่ย 120,000 ตันถึง 150,000 ตัน ก็ตอนนี้ยังอยู่ที่งบประมาณกองทุน ในการที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์ เพียงพอมากน้อยแค่ไหนตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ แต่ก็ มั่นใจในการผลิตเมล็ดพันธุ์เพราะเราจะให้ชุมชนเนี่ย เป็นผู้ ผลิตซึ่งเรามีอย่างน้อย600ศูนย์ นะครับในการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับกรมการข้าว แต่อย่างไรก็ตามในการผลิตเมล็ดพันธุ์หรือจะปลูกข้าวได้เนี่ยมันต้องมีน้ำซึ่งปีที่แล้วเราก็ประสบปัญหาว่าฝนทิ้งช่วง ถ้าปีนี้ฝนทิ้งช่วงยาวนานเนี่ย การ ปลูกหรือผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ปัญหาก็จะเสียหายแล้วก็จะทำให้ ขยาย เวลาออกไปอีก เราก็พยายามปรึกษาว่าจะทำอย่างไรดีให้ปลูกเมล็ดพันธุ์ให้ทันกับเหตุการณ์หรือเวลา ของเกษตรกรถ้าฝนทิ้งช่วงยาวก็ต้องขอให้ กรมน้ำบาดาลหรือรัฐบาลเนี่ยจัดสรรงบประมาณเพื่อเจาะน้ำบาดาลให้กับพี่น้องกลุ่ม ผลิตเมล็ดพันธุ์ มิฉะนั้นแล้วก็จะผลิตเมล็ดพันธุ์ไม่ทันและก็ไม่พอ แก่ความต้องการของพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราปรึกษากัน แล้วก็ต้องหาความพร้อม ว่าถ้าน้ำ ไม่พอฝนทิ้งช่วงจะทำอย่างไรท่านอธิบดีรองอธิบดีก็ได้วางแผนไว้แล้วว่า เรามีอยู่ประมาณ600ศูนย์เนี่ย500 ถึง 600ศูนย์เนี่ย ที่จะสามารถผลิต เมล็ดพันธุ์ให้ได้ถึง แสนตันเนี่ย เป็นเรื่องที่จะต้องมีน้ำพร้อม และปีนี้ตลาดเองก็มีความต้องการ ข้าวนุ่มเป็นอย่างมากทาง กรมการข้าวก็ผลิตเมล็ดพันธุ์เป็นจำนวนมาก นะครับเพื่อ ผลิตข้าวนุ่มให้เป็นความต้องการของตลาดทั้งภายในและก็การส่งออกในครั้งนี้ ก็คิดว่าใน 150,000 ตัน ก็จะสามารถผลิตข้าวออกมาให้พี่น้องชาวนาได้ ถึง6ล้านไร่ นะครับ ผลิตภัณฑ์อันนี้ แต่ต่อไปอีกงวดหนึ่งถ้าเป็นไปด้วยความต่อเนื่อง ก็จะสามารถ สนับสนุนให้ชาวนาปลูกข้าวมีเมล็ดพันธุ์ได้ถึง 45 ล้านไร่ ในฤดูกาลถัดไป
45 ล้านไร่
45 ล้านไร่ ถ้าเมล็ดพันธุ์เราพอเพียงที่จะเป็นไปตาม ความต้องการ มีทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมไทย ข้าวปทุมธานีหอมปทุมธานีข้าวขาว ซึ่งเป็นข้าวนุ่มข้าว 5% ซึ่งข้าวแข็ง และรวมทั้งข้าวเหนียวด้วย ในจำนวนนี้จะมี ทุกชนิด5ชนิด แต่ปีนี้เป็นความต้องการของตลาดคือข้าวนุ่ม เราจะผลิตเมล็ดพันธุ์ตรงนี้มาก ให้กับพี่น้องชาวนาในเขตภาคกลางส่วนใหญ่ เพราะทางภาคอีสานเนี่ยเราไม่ต้องไป ยุ่งละเพราะว่าในภาคอีสานจะปลูกข้าวหอมมะลิ เต็ม 100% กับข้าวเหนียว นะครับ ในจำนวนที่ ประเมินออกมาแล้วเนี่ยประมาณ 25 ล้านไร่ของภาคอีสาน ที่จะปลูกข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียว
ท่านครับตอนนี้เนี่ยปัญหาโควิดเนี่ยมันต่างประเทศต้องการข้าวค่อนข้างเยอะแล้วก็ ในขณะที่ข้าวในประเทศไทยเนี่ย คนก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลว่ามันจะเพียงพอหรือไม่กับการบริโภคทั้งในประเทศแล้วก็มีการแย่งซื้อกันเนี่ยตอนนี้เนี่ย ทางท่านเนี่ยมีมาตรการยังไงแล้วก็ยืนยันได้ไหมว่าข้าวยังเพียงพอไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแห่ซื้อ เหมือนกับไข่ไก่
ครับวันนี้เราก็ได้เชิญ กรมการข้าวมาปรึกษาเรื่องราวนี้เหมือนกันเพราะว่า บอกกับพี่น้องประชาชนเลยว่า ไม่ต้องไปตื่นตระหนก แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งกันกักตุนเหมือนกับไข่ไก่ ซึ่งมาตรการของ กรมการข้าวเนี่ย ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ย ก็จะสามารถผลิตข้าวได้ภายใน 3-4 เดือนเลย ข้าวมีพอกินแน่นอน เดือนหนึ่งเนี่ยมีประชากรเราเนี่ยผลิต กินข้าวกันเนี่ยเดือนละ1 ล้านตันข้าวสาร ทางที่ดีที่สุดวันนี้กระทรวงพาณิชย์หรือกรมการค้าภายในเนี่ย ต้องสั่งให้เช็คสต็อกข้าวเลย เช็คสต็อกข้าวเราจะได้รู้ว่า มีเหลืออยู่กี่ล้านตัน ถ้าเกิดกรณีฝนทิ้งช่วงไปอีก นะครับ อีก2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยมันก็จะรวมแล้วก็ไม่น้อยกว่า5 เดือน เมื่อเป็นเช่นนี้ ต้องให้รู้สต็อกในประเทศของเราว่ามีข้าวเท่าไหร่ พ่อค้าก็จะต้องไม่กักตุน ถ้าเริ่มกักตุนกันเมื่อไหร่ก็จะทำให้ราคาข้าว สูงขึ้น ถามว่าราคาข้าวสูงขึ้นดีไหมดีแต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ มันจะกระทบต่อความเดือดร้อนของพี่น้อง เพราะว่ายังทำมาหากินกันยังไม่ได้ ถ้า จะให้แพงต้องแพงตอนเก็บเกี่ยว ดังนั้นก็ให้ความมั่นใจได้ว่า กรมการข้าวเนี่ยผลิตข้าวทันภายใน3 หรือ 4 เดือน และสิ่งสำคัญที่สุด ก็ พอกินฮะเชื่อว่าพอกินในประเทศ แน่นอนเพราะทุกคนตื่นตระหนก เกี่ยวกับโรคไวรัสโควิดนี้แม้แต่ต่างประเทศเองก็ มีออเดอร์ขอซื้อข้าวมา มากมาย ผู้ส่งออกก็บอกว่า จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะดี ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ราคาก็สูงขึ้น แต่ เราก็ยังไม่มีน้ำ ยังฝนทิ้งช่วงอยู่จึงยังทำอะไรไม่ได้ นะครับ
ก็ยืนยันว่า ข้าวยังมีเพียงพอต่อการบริโภคในประเทศ
ในขณะนี้พอผมบอกได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปพ่อค้าไม่ต้องไปเอาเปรียบกันหรือไปกักตุนเก็งราคาก็แล้วกัน
กรมปศุสัตว์นะฮะ
กรมปศุสัตว์
ไข่ไก่อะไรพวกนี้
ไข่ไก่ตัวนี้เราก็บอกให้ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยออกไป ช่วยกรมการค้าภายใน ไปช่วยเช็ค และไปตามฟาร์มต่างๆซึ่งเราได้เป็นผู้อนุญาต ว่ามีไข่ไก่ มากน้อยแค่ไหน และให้รวบรวมมาช่วยค้าขาย อีกทางหนึ่งได้ไหม วันนี้ได้สั่งให้กรมปศุสัตว์ไปดู เพราะแต่ละฟาร์มจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ทั้งหมด ทั้งฟาร์มใหญ่และก็ฟาร์มเล็ก ว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินไข่กันปกติธรรมดาวันละ41ล้านฟอง ธรรมดาเนี่ยยังไม่มีโควิดเนี่ย พอมีโควิดเนี่ยมันก็ตื่นตระหนกไปเป็น10ล้านนะเพิ่มอีกเป็น10ล้านฟอง ก็ทำให้ฉวยโอกาสกันตุนบ้างอะไรบ้างอันนี้เราก็ บอกว่าพระท่านนายกเนี่ยท่านกำชับมาแล้วหลายครั้ง ว่าเรื่องใครเอาเปรียบหรือกักตุนในขณะที่ทุกคนเดือดร้อนเนี่ย จะมีโทษสถานหนักไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือ พ่อค้า ในขณะที่เรา ลำบากเดือดร้อนกันอย่างนี้ต้องช่วยกันร่วมมือกัน เพื่อความเป็นสุข ของทุกคน ขอให้ทุกคนเข้าใจวันนี้ เราก็บอกทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ไปอีกว่า ถ้าเราสามารถรวบรวมไข่บางส่วนได้ ก็ให้เอาออกมาจำหน่าย ที่กรมก็ได้ที่กระทรวงก็ได้ เพื่อให้โอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มารับซื้อไป
โอเคหมดแล้วนะ ขอ
โอเค นอกจากที่ทางภาครัฐและหน่วยงานต่างๆก็มีความห่วงใยพรุ่งนี้เราก็จะ ผลิตแมสเก่าเจล
ครับ
แจกพี่น้องโดย ทั่วไปนะฮะ แมสเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ 50,000 ชิ้นก่อน แล้วก็ เจลก็ 50,000 หลอด ก็คาดว่าอาทิตย์หน้าคงจะพร้อมแจกได้พรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นเชิญแม่บ้านมา
ครับ ครับ
แล้วก็ใครจะร่วมก็มาร่วมได้นะฮะ ยินดี
ครับ
มาทำบุญร่วมกันนะครับ ก็คิดว่าเราต้องใช้อีกเป็นแสนเป็นล้านชิ้นน่ะถ้าจะให้เพียงพอ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ถ้าเราช่วยเหลือกันแล้วเนี่ยโลกก็คงจะหาย
ครับสถานที่ผลิต สถานที่ผลิตแมส
ที่บ้านสุพรรณฮะ
ที่
เรือนไทยที่สุพรรณ
ที่สุพรรณ
นะพรุ่งนี้เราก็จะไปดูว่าผลิตอย่างไรได้แค่ไหน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ต้องให้ทันกับเหตุการณ์ ให้เร็วที่สุดแล้วก็จะให้ทาง โรงงานรองเท้าของผมเองเนี่ยมาผลิตแมสช่วย
ครับ
ก็คิดว่า เร็วฮะ วันหนึ่งคงได้หลายเป็นหมื่นนะ ที่โรงงานรองเท้า